สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องปั่นไฟ KAYANA ครับผม ตัวนี้นะครับผมสามารถปั่นกระแสไฟได้สูงสุดถึง สองจุดแปด กิโลวัตต์เลยนะครับผม Max Power อยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิโลวัตต์เลยครับ ก็อันนี้นะครับจะมีฟังก์ชันอย่างนี้ อันนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดปิดครับผม ส่วนตัวนี้ครับเป็นโวลต์มิเตอร์ ใช้บอกระดับของกระแสไฟครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเสียบกระแสตรง ดี ซี ครับผมสำหรับ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ครับผมจะเป็นเบรกเกอร์ตัวนี่ครับผมสำหรับอ่า power plug นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมี power plug มาให้สองรูนะครับผม ก็วิธีใช้งานก็เหมือนกับใช้พวกเครื่องสูบน้ำทั่วไปเลยครับผม เติมสามารถเติมได้ทั้งน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า ส่วนน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่อง สี่ จังหวะใช้ได้ทั่วไปเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีใช้งานเลยครับผม เริ่มจากก่อนอื่นนะครับ เติมน้ำมันก่อนครับผม โดยฝานี่น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะนี่ครับ จะมีที่กรองน้ำมันมาให้ด้วยครับผมครับผม ต้องกรองทุกครั้งนะครับ เพราะบางทีจะอาจจะมีเศษตะกอนเศษอะไรสักอย่างตกลงไปในถังน้ำมันอาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาในภายหลังได้ครับผม หลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพลิกขึ้นมาเพื่อเติมน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ โดยจะมีบอกระดับนะครับผม ตัว H กับตัว L นะครับ เป็น High กับ Low นะครับ นี่ครับ ตัว H กับตัว L นะครับ บอกระดับ โอเคครับเท่านี้ก็พร้อมใช้งานครับผม โดยอันดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์ไปในที่โหมดปุ่ม on นะครับผม ถัดมานะครับ ด้านตัวเครื่องนะครับผม จะมี อันนี้คือคันสตาร์ททั่วไปเลยครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นโช้คอากาศนะครับ ก่อนสตาร์ทให้ปรับโช้คอากาศไปทางฝั่ง ทางฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ เมื่อสตาร์ทติดแล้ว ให้ปรับโช้คอากาศมาอีกฝั่งหนึ่งทันทีครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสวิตช์ครับผม อีกหนึ่งสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์ระบุ on off อยู่นะครับ จะเป็นสวิตช์โช้คน้ำมัน ถ้าอย่างนี้คือ off ปิดนะครับ ถ้าจะก่อนสตาร์ทเปิดใช้งานปุ๊บดันโช้คน้ำมันออกมาอย่างนี้ ให้สุดเลยนะครับ on โอเคครับ เท่านี้ก็พร้อมสตาร์ทแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดูนะครับโอเคครับ เมื่อสตาร์ทติดแล้วนะครับ เราจะทำการปรับโช้คอากาศมาฝั่งตรงข้ามทันทีครับผม อันนี้เท่ากับว่าเป็นอันเสร็จแล้วครับผม เราจะมาทดสอบนะครับผมโดยอันแรกนะครับ โดยจะจาก สว่านนี่นะครับสว่านโรตารี่ยี่สิบหกมิลนะครับผมอันนี้น่าอยู่ที่ประมาณพันกว่าวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูครับว่า สามารถ ใช้ได้ปกติหรือไม่ครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็น power plug นะครับพร้อมกันเลยครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ power plug แล้วก็ปรับเบรกเกอร์ขึ้นเป็น on นะครับ power plug อ่า ทดลองเลยครับ โอเคครับ เครื่องหมุนติดนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบอีกเครื่องนึงนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องตัด แท่นตัดองศาครับผม ก็สามารถปรับเอียงตัดองศาได้ ตามใจชอบเลยครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ อ่า พันแปดร้อยวัตต์นะครับอันนี้เราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่า จะสามารถใช้ได้ไหมหรือไม่ครับ ลองดูนะครับ หนึ่งสอง อันนี้ใช้ได้นะครับผม สังเกตที่นี่นะครับ สังเกตที่แกนนะครับหนึ่งสอง อ่าครับผม อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ การใช้งานพร้อมกันทั้งสองเครื่อง ระหว่างสว่านโรตารี่กับ เครื่องตัดไฟเบอร์องศานะครับผมว่าถ้าใช้งานพร้อมกันเนี่ยเครื่องปั่นไฟ KAYANA จะไหวหรือไม่อ่ะพร้อมยังนะครับหนึ่งสองสาม การทดสอบดูนะครับว่า เครื่องปั่นไฟเนี่ยจะรองรับการใช้งานของตู้เชื่อมได้หรือไม่ครับผม ก็ เครื่องยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ ตู้เชื่อมเองก็เชื่อมได้ปกติครับผมเชื่อมลากยาวก็ยังได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เชื่อมได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง ปรับไฟขึ้นจากสองร้อยห้าสิบเป็น สี่ร้อยดูนะครับ อันนี้สี่ร้อยก็ยังคงได้อยู่นะครับแต่ว่า อันนี้ตอนสี่ร้อยนะครับผม